กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนนะจ้า สบายดี FC ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพง ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าแล้วจ้า ยามแลงพี่น้อง กินข้าวแลง กินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ต้าเด้อจ้า
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เปิดตาแล้วก็เด้อ
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ บัวพันธุ์มาเด้อ คุณตา กินข้าวแลงนำลูกเด้อ แกงไข่ ตำหมากแตง แล้วก็แกงเห็ดปวกตาบ ปวกโพนนั่นแหละพี่น้อง นี่แนวกินเฮากะสิประมาณนี้ แกงเห็ดปวกโพนกะห้าดอกคักแน่ แม่ต้าไปเบิ่งอยู่โพนอยู่มานา แล้วก็มีแกงไข่ แกงไข่เป็ดในคอกเฮา แล้วก็ตำหมากแตงพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะจ้า ฝนสิมาแล้วว่าซั่น เผาลงมือย่านไฟดับ แม่น
เนี่ย โต๊ะนี้นะเนี่ย
โอ้ โซ่
ลงเรื่อย หลายวันอยู่เลย
มื้อนี้ฝนตก ตกรินอยู่มื้อนี้ โซกแสบสดบ่เจ้ากับป๊าด ตาย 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 คือสดอะนะ เอาข้าวจ้ำสิลูก เอาลูก เอา อันนี้นี่
ใส่ข้าวแล้ว
นี่ นี่เอาข้าวจ้ำมา นี่ เออ จ้ำ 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 เออ นั่นแหละ
เอามือ
จ้ำ จ้ำแห้งโพด ทั้งจ้ำทั้งสด
บ้านนี้ก็เจอกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตอนนั้นแล้ว
ทั้งจ้ำทั้งสด
อย่าคุยได้พ่อใหญ่บ่ จ้ำกินแน่บ่ ว่าให้ยอมเลยบาดนี้
จ้ำโพหลายพ่อใหญ่
อันนี้ อันนี้
ปลา
บาดเราเฮ็ดกระโตก
จ้ำ นี่ นี่จ้ำเลยลูก ก็พอ ก็จะเอาหลายแท้ เออ เอาตอกเอาหลาย
ตาใหม่
ใส่ข้าวหน่อยนะคะ
มันได้พักผ่อนเต็มที่บ่มัน
เอ้า บ่ถึงบวก
โอเค
นี่นี่ ตักลงมานี่
พักผ่อนเต็มที่แล้วบ่ มื้ออื่นลุยงานนะ มื้ออื่นนะ
เฮ้ย
12 โมงครึ่ง
ลุยต่อไปเรื่องมื้ออื่น
ลงแต่ดึกๆ แล้วมื้ออื่น
12 โมงครึ่งขึ้น
บ่ายโมงลง
บ่ายโมงลง
2 โมงจับยอกนะ ยัก ยัก ยัก
ยังเหรอนะ สด โอ้
เอานะ เอานะ
จะเข้า
อ้าว มันอยากให้พ่อใหญ่ใส่อ่ะ น่ะ
สดอยู่นอกฮะลูก
นี่ของเจ้านี่
เห็ดปวกนะ ไปเบิ่งมื้อหน้าจะเห็นหลายกว่าหั่นบ่จัก มื้อต่อไปสิทางไปเที่ยงเลย
เห็ดปวก
ร้อนเลย
ทางหัวประหยัดต้องช่องหนึ่งช่องเลย เราบอกทางหัวประหยัดต้องช่อง เจ้าเก็บ เจ้าเป็นกระต่าย
บ่อนนี้เฮาไปนะบ่จัก
เห็ดปวกหมู่ใหญ่ก่อน
หน้าประชาชนอยู่
ช่องบ้าน ทางมาขบวน
ปะโธ่
เดินไปเลี้ยงงัวตะกี้ ไล่ขึ้นไปเลยงัว เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้แล้ว
เอาผักเนาะ
ขึ้นเลยแม่
อาหารบ่ถูกปากแล้วอยากตำบักหุ่งจ้ะ
เจ้ามันคือตำ
ยันเราอยากกินตำบักหุ่ง
ยามเช้าตำบักหุ่ง ยามแลงตำบักแตง อามัมมัมมัม
อาหารบ้าน
กินเมี่ยงมะขามหน่อยนะ
มัมมัมมัม
กินตำบักหุ่งแล้วก็ท้องหายไปเลย เข้าใจว่าสิกินท้องหาย
เอ้า ท้องเสียก็บ่ไปหานะ
ก็จะกินอะไร
เออ บ่ลูก
เจ้าไปว่าเจ้าซื้อมาได้เนี่ย
น้องโซ่ น้องโซ่ขอข่าวแน่
เป็นชุดขาย
เอาไป กินอิ่มแล้ว
เจ้าซื้อ
ความฝรั่งเรียกความเป็นนมเป็นนม
สุกแสบกับป่วนเป็นป่วนพี่น้อง สดไข่พุ้น โอ้ย
เดินบ่วงไปเลย
เป็นบ่วง
บ่วงจะได้สดบ่ครับ
แซ่บๆ นะ กินเฮากับแกงเห็ดกับมันหน่อยพี่น้อง แล้วจ้ำน้ำมัน สุกแสบก็กินข้าวกับต้ม กับขั่วไข่
อ๋อ
ป่วน ฮะ
ทำไม
เป็นบ่วง ความแซ่บ
ดีลูกมาสดถ้วยนี่มา
บ่ได้ดอก
จ้อยทีหลังนี่นะ
เอาให้
มา มา พอตั้งหานะ มา
จะเบิ่งแล้วสิเอาเขา บ้วนเอาเขา
บ่ มันจานเลย
แซ่บแซ่บเลยลูก ตบมือ ตบมือ
ตบมือ
นี่ตบมืออีก เออ ไปยกบัวมา <coughs> จกคุมตาเจ้าของ คักโพดแล้ว
นี่จะกล่อง
โอ้ย ลูกเอ้ย
อย่าเอามือลงลูก
คน
หยุดนะ ใครเนี่ย ฮะ
ว่าลูกวะ
เอาไม่ได้ช่วยไง
มัน
บวช
เข้ม
อ๋อ ขมำขมำ
แซ่บเลย
ต้องไปบังคับได้บ่เนาะ
เอาเฮ็ดนะ เอาอยู่แค่นี้
จะป้องหา
โตกับโอ้ย
ชดบ่มีถอย
เนาะ จดบ่มีถอย โชคแสบกับโอ้ย
จะแกง
แย่งเป็นแย่งเลย
แกง
บ่ถอยให้เด้อ
บ่มื้อนี้
ประกอบบ่ทันอิ่มคือกัน
เออ มาเด้อ
นั่นลูกพี่นั่น
มา มา
จะมาหาดงบ่
ให้มา
กำลังกินข้าว
เอาบ่ เอา เอา
เอายัง แดง
มาโต ปาดมา ปาดมา
เอามาหายังบ่ได้บาดเลย
บ่ให้คนอื่นไปแล้วป่า
เจ้าให้ยังอ่อนปาด
บ่แล้ว
ได้
หลาย
มาค่ะ
แน่ เดี๋ยวเอาไหมลูก เดี๋ยว
ย่อบ่ได้ เอา
เอา
ยกเอาลูก ยกเอา
เอามา มา เป็นไงครับเนี่ย
มาเด้อ
เอาไปยังโต
กบเขียดบ่มีได้จิ
ปิด
เดี๋ยวไปชวนกบเขียด สิหาบ่อนอยู่อีก ปวดขา
วันพระ
เอ้า มีแต่แกงไข่
นี่
แกงไข่เผ็ดนะ คือหาดอกแกง
มันสิปาด
สวยเรียว
ได้หมากแตงสุกมาเพิ่ม พี่น้อง
หมากแตงน้องอ้อยเอามาฝาก
แม่น้องอ้อยเอามาให้ แตงสุก
กินกับข้าวไปเลยสิ
กินกับข้าวไปเลย
ซิม
ได้บ่ใน
ซิม
บ่ได้ในได้
แซ่บ นั่งลงลูก นั่งลง แซ่บๆ พี่น้อง ป๊าด แนวกินเฮากะ
สองมือไปเลยนะโซก
เออ ไปตัดภาพไปเบิ่งถ้วยแนวกินนะ
เบิ่งนะโซกก่อน
อ่ะ ทูจ้าลูก ทูจ้า
สองมือ
ทูจ้า ป๊าด โซกแสบใส่สองมือ
ทูจ้าก่อนลูก
ยังอยากได้
ยังอยากได้อยู่ มา
ยังอยากได้อยู่กิโลแท้นี่ โอ๊ย ป๊าด ถ้วยอาหารเฮาพี่น้อง แซ่บเป็นแซ่บ
ฝนกำลังมาพี่น้อง
ฝนก็ ป๊าด เสียงฝน แกงเห็ดกะเบิด
เอาผ้าล้อม
ตำหมากแตงกะเบิด เหลือแต่น้ำ แกงไข่กะเกลี้ยงถ้วย โอ้ย อาหารมื้อนี้ อาหารวันพระพี่น้อง เกลี้ยงเลย
เรื่องจังป้ามิ่งกัน
โอ้ โซกแสบจอมป่วน
โอ้
บิ่งใหญ่เลย
เฮ้ย เมาบิ่งหมากแตง
เอ้า บิ่งแตงแค่นี้
โพด <laughs> บิ่งหมากแตงเต้นหนีจากโซก
ถ้าจนดุมันจะบ่เปื้อน
หมากแตงเพียงเลยก่อน
ป้าน้องผล โอ้
ลมมา ลมมา
ผลมาอีกแล้ว วื้อๆ แล้ว บ่าวต้าเกียมขัง <laughs> ล้อมผ้าว่าซะ แล้วพี่น้องจ้า มาหานี่ก็สมมาพาควรแล้ว แม่ต้าขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้า พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆ แล้วก็กดเข้ามาเป็นกำลังใจ ซ่อยเชียร์ซ่อยดันแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย สบายดี บ๊ายบายแม่ลูก บ๊ายบายป้าลุงแม่ลูก บาย โอ้ บ๊ายบาย สบายดี